นี่จ้า กินเข้าไปแล้วก็ มาจาก โตเกียวยาว สวัสดีเช้าวันสุดท้ายจ้า เดี๋ยวเช้าวันนี้เนาะเราก็จะไปที่วัดอาซากุสะอีกรอบหนึ่งก็คือไปไหว้พระก่อนกลับแล้วก็จะไปแวะซื้อเครื่องรางเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะไปไหนนะ จะไป ชินจูกุเนาะแล้วก็จะไปอะไรนะ กินซ่า something อะไรกินซ่านะ กินซ่าสักอย่างจำชื่อไม่ได้ที่เป็นแบบเมืองแมวเนาะก็จะประมาณสาม location ที่เราจะไปวันนี้ ก็เดี๋ยวเราเครื่องออกตอนประมาณสามทุ่มครึ่งเราก็จะกลับมาที่โรงแรมเอากระเป๋าสักหกโมง นะ ก็วันนี้ก็ชิลๆเดินเก็บในบางที่ที่ยังอยากจะเก็บอยู่ในส่วนที่อาจจะยังไปไม่ครบ นะจ๊ะเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนเช้านี้ อาจจะแถวอาซากุสะนี่แหละเดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรให้กินมั่ง ไป อันนี้เรามาซื้อตั๋วกลับที่เป็น express จาก machine ไว้ก่อนเนาะถ้าแบบงงก็มาถามคุณป้าคนนี้ได้เนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็นไกด์ท้องถิ่นเนาะก็มาถามเวลาปรึกษาว่าเอ้ยไปยังไงอะไรเงี้ยมาถามเขาได้แต่ว่าเครื่องเนี้ยไม่รับบัตรเครดิตนะจ๊ะ cash only ก็คือเตรียมตังค์เผื่อไว้ด้วยเนาะแต่ถ้าใครจะซื้อจากคุกอะไรเงี้ยมาเผื่อไว้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่สะดวกเลยนะจ๊ะ นี่เรามาถึงแล้ววัดตอนเช้าคนเยอะมาก คนก็คือมาถ่ายรูปกับโคมเนี่ยแหละ นี่ คนเยอะมากอันนี้ร้านขายขนม ของฝากหน้าวัด ไปเฮ้ยซื้อกาแฟก่อนได้ปะเดี๋ยวขอกินกาแฟเติมคาเฟอีนก่อนวันนี้จ้ะ นี่เรามาหาของกินในซอยนี้ใช่ปะแต่ว่า <coughs> เฮ้ยมีอันนู้นอีกร้านหนึ่ง ไปดูปะ แต่ว่าร้านส่วนใหญ่อะยังไม่เปิด น่าจะเปิดแบบสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นเราอาจจะกินขนมขนมกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหาอะไรกินตอนมื้อเที่ยงอีกทีหนึ่งเนาะ เนี่ยเห็นปะ ร้านนี้ยิ่งแล้วสิบเอ็ดครึ่งปิดหมดละแทบทุกอัน ต้องกินขนมรองท้องไปก่อนแต่ถ้าใครหิวก็ลองหาร้านที่มันเปิดตอนเช้าๆดูอีกทีหนึ่งแต่แถววัด ไม่ค่อยมีเปิดเท่าไหร่ นี่ เดี๋ยวลองมากินขนมร้านนี้ดูเป็นแบบไส้ถั่วไส้ลาย local อยู่ นะจ๊ะมาลองกินว่าอร่อยไหม นี่อันนี้มีโมจิที่เป็นไส้ๆใช่ปะเราซื้ออันเดียวได้ นี่ ฮะ นี่จ้า ซื้อเป็นไส้ๆได้ ไปจ่ายบัตรได้ด้วยนะ นี่จ้า เดี๋ยวเรามากิน อันนี้โมจิไส้ถั่วขาว เขาบอกว่าไวท์บีน อันหนึ่งร้อยสิบเก้านะจ๊ะ ร้อยสิบเก้าเยนจ้ะ อืม แต่ว่าแบบ เหมือนลูกชุบอะ ไส้ทั้งอันเลยอะ แบบว่าถั่วทั้งอันเลย เหมือนลูกชุบเลย อืม
อ๋อก็แกเอาไส้ถั่วขาวอ่ะ
อืม เหมือนลูกชุบเลย เดี๋ยวมาชิมอีกอันนึง เป็นเหมือนแบบ ขนมเปี๊ยะ อันนี้มีแบบซื้อกลับได้นะ เป็นแพ็คแบบว่า เป็นแพ็คแบบหลายๆอันอะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองทำ ลองชิม ลองชิม ไม่ใช่ลองทำวะ ทำอะไรวะ นี่จ้า อืม อันนี้คือ feel แบบขนมเปี๊ยะไส้ถั่ว เอ๊ะ ไส้มันหวาน อืม ร้อยหกสิบสองเยน อร่อยอยู่นะ ถ้าซื้อเป็นถุงอ่ะ เขาก็จะขายมันแบบเป็นแพ็คเก้าร้อยกว่าเยน อืม แต่ว่าอร่อยนะเนี้ย อร่อยเลย ร้อยหกสิบสองเยน โอเค เดี๋ยวเราลองเดินไปกินร้านอื่นต่อ ร้านนี้เขามีแบบแพ็กเกจขายเป็นแบบ ลูกๆรวมๆเยอะๆ น่ากินอยู่นะ ไป แกเขามีแห่มังกรอะไรกันสักอย่าง นี่ แล้ววันนี้คือร้อนใช่ แดดฉ่ำมาก ถ่ายรูปอันนี้เอาออก ฉันถ่าย ฉันถ่ายได้ นี่ร้านของฝาก คนเยอะมาก ตอนเช้าคือคนแบบเยอะทุกที่ นี่ ไป เดี๋ยวเราลองไปดูอันนี้ ดูของฝากร้านนี้หน่อย เป็นร้านขายแบบเสื้อผ้าสัตว์ นี่ อันนี้เสื้อหมาเสื้อแมวแต่ราคาก็คือตัวละ สามพัน สี่พัน เยนเด้อ แรงอยู่นะ นี่ร้านนี้ขายตะเกียบ เป็นแบบว่าไบโอชัวเป็นเหมือนกับว่าเคลือบ silver อ่ะ มันก็ลดการแบบติดเชื้อป้องกันเชื้อโรคได้ระดับหนึ่ง มีเป็นกล่องไหมนะ กล่องเนี้ยห้าอันพันห้าแต่ถ้าซื้อเป็นชิ้นๆตรงนู้นมันจะแบบชิ้นละแปดร้อย มันก็จะแพงกว่าส่วนอันเนี้ยกล่องละพันห้าชิ้น นี่จ้า เดี๋ยวลองซื้ออันนี้กินอันหนึ่ง เรียโตไซมา นี่ ร้อนเลย ร้อนๆเลย ร้อนๆเลย อุ่นๆ ก็เป็นรูปแบบ เป็นรูปโคมแดง ชิ้นละหนึ่งร้อยเยนจ้า นี่ เดินเข้ามาในส่วนของวัดแล้ว คนเยอะมาก นี่จ้า บรรยากาศช่วงเช้า เราก็มาไหว้กันก่อน คนเยอะมากที่สุด ไป เดี๋ยวไหว้ แล้วก็เครื่องรางเขารับแต่เงินสดจ้า ไม่ได้ซื้อเลยจ้า นี่ เดี๋ยวเราใช้เหรียญ
อ๋อ
มาขอพรที่ซากุสะตรงนี้อีกรอบหนึ่ง คนเยอะมาก เจอน้องมาเที่ยววัด นี่ เราพากันเดินมาที่หลังวัดเนาะ แล้วก็จะมากินชาเขียว ไอติมชาเขียวร้านนี้ที่แบบมีความเข้มหลายระดับนะจ๊ะ ที่แบบเอ้ยคนมารีวิวเยอะแล้วแหละ เราก็เลย เอ้ยต้องไปกินบ้างแหละ ไอติมชาเขียวจ้านี่ อันนี้ ไอติมชาเขียว
เขาบอกน่าจะมีน่าน่าน่าจะ
อันนี้เบอร์ห้า
ใช่ปะ
อืม
ใช่ไหม
เบอร์ห้าก็เข้มแล้วนะ ถ้าเบอร์เจ็ดก็คือเหมือนกินหญ้า
แล้วถ้าเอาเบอร์เจ็ดยังไง แดกไม่ได้
ฟันเนี่ย ฟันเขียวเลย อันนี้เบอร์สาม เบอร์สอง
สอง
อืม เบอร์สองกำลังดี เบอร์สองกำลังดีก็คือแบบไม่ขมไม่ไม่อะไรมาก แต่เบอร์ห้าก็คือขม แต่เบอร์เจ็ดคือขมปี๋ขมไม่ไหว อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบเยนมาหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ได้มาสองลูกห้าร้อยเก้าสิบเยนจ้า ฉันเนี่ยกินไอติมชาเขียวร้านดังเรียบร้อย ร้านดังเพราะว่าคนไทยเยอะมาก มีคนในร้านอะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทยที่มากินชาเขียวร้านนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นรถไฟเพื่อไปยา
Yanaka
Yanaka Ginza จ้า เป็นเมืองแมวใช่ปะ ไม่รู้อะ เป็นเมืองที่มันมีถนนแบบเป็นแมวแมวอะ เออ ดูมาจากคลิปพี่สาวแซบไซตามะ <laughs> เดี๋ยวเราลองไป ตามรีวิวของเขาดูว่าเมืองมันเป็นยังไงน่ารักไหมเนาะ ไป
จริงๆแล้วอะ
อันนี้นะ เราใช้บัตร เอส ซี บี Planet ใช่ปะ มากดตังค์เนาะ ก็ ตังค์หมด เดี๋ยวเรามาลองใช้บัตรดูว่าจะเป็นยังไง แต่คืออ่านมาว่ามันใช้ได้โดยที่แบบ ไม่เสียค่าธรรมเนียมเนาะ เสียบบัตรไปใช่ปะ ถ้าใครใช้ เอส ซี บี Planet ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เนาะ แล้วก็รหัสเดียวกับที่เข้าแอป หรือว่าแล้วแต่คน ว่าตั้งไว้ว่าอะไร
แต่ default มันคือรหัสเข้าแอปไง
เนี่ยถ้าไม่ได้ตั้งไว้ก็คือรหัสที่เข้าแอปพลิเคชัน เดี๋ยวเราลองกดดู นี่เรากดมา สี่พัน นี่ได้แล้ว รอดตายแล้วจ้า เรียบร้อยได้ตังค์แล้ว เรามาถึงแล้วจ้า ยามากาเนะกินซ่า ใช้สายสีเขียว เดินทางมา เดี๋ยวเดินไปดูว่าถนนเส้นนี้ มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ เราอาจจะหาข้าวกินมื้อกลางวันที่นี่กันไปเลยเนาะ ไป ถึงแล้วจ้า ถนนเส้นที่เราตั้งใจจะมากันในวันนี้ ค่อนข้างมาแบบหลายต่อนิดนึง แต่ว่าอาหารราคาไม่แพงนะ นี่ก็มีของฝาก ก็เป็นสไตล์แบบถนนเดินเล่น
ไม่มันยังไม่
กินข้าว นี่ไง ก็ตรงนี้ไงที่เขาขายที่เขาขายตะเกียบอะ ที่ฉันบอก
พัดนี่ไง ไม่เอาไปดูไปกิน
อันนี้พัด สามร้อยเยนเอง
ไปซื้อมาก็ราคา
ก็เท่านี้แหละ แต่เราซื้อหลายอัน
ทำไมร้านหนม
เออ เดี๋ยวมากินไหม นี่ร้านขนมคนเยอะมาก เฮ้ย แกกินอันนี้กัน ชุบแป้งทอด อันนี้เป็นของชุบแป้งทอด อันนี้เป็นร้านโคโรเกะ ใช่ปะ ชุบแป้งทอด ชิ้นละแบบหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ ร้อยสิบ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองซื้อมากินดู ดูเป็นแบบ local ดี นี่ได้มาแล้วเป็น เนื้อ เพราะว่าชีสหมด เนาะ เดี๋ยวเรามาชิมดู ความของทอดต่างๆ
ไปเยอะเลย
อืม เป็นเนื้อสับ ชุบแป้งทอด กับความอมน้ำมันกรุบๆ แต่ว่ามันยังร้อนอยู่ก็เลยอร่อยดีเนาะ อันนี้เป็นถนนที่ เรามาเดินกันแล้วจะเห็นว่าแบบ เริ่มมีแบบ <coughs> นักท่องเที่ยวมาเดินเยอะแล้ว นี่ เดี๋ยวต้องขึ้นบันไดแล้วก็ไปดูด้านบนกัน ความความจริงก็คือว่า มันไม่ค่อยมีอะไร ก็คือมีแบบถนนเส้นสั้นนิดเดียว แค่ตรงนั้นน่ะ ร้อยกว่าเมตรได้มั้งสองร้อยเมตรได้มั้ง อืมก็ใครว่างๆเดินไปนู่นนี่นั่นหมดแล้วก็ ลองมาเดินเล่นตรงนี้ได้เนาะ ไปอีกหมุดหมายหนึ่งที่มา ว่างๆถ้ามาแบบ
ร้านน่ารัก
ผ่านๆอยู่แถวอูเอโนะ มันอยู่ใกล้ๆกับอูเอโนะไง ถ้าเลย ผ่านอูเอโนะไปแล้วก็ มาตรงนี้ได้จ้ะลองมาเล่นๆดูเนาะแต่อย่าคาดหวังนะว่าจะมีอะไรเยอะ มีนิดเดียวจริง นะจ๊ะ อันนี้เป็นร้านขนม local อีกร้านหนึ่งเดี๋ยวลองซื้อดู
ร้อยหกสิบ
ประมาณนี้แหละชิ้นละร้อยนี่ไง
ไหน
recommend
ทำเดี๋ยวนะแป๊บนึง
salty caramel เนี่ย
recommend เหรอ นี่ number one white chocolate
number three ช็อกโกแลตเอาไหมล่ะ
ก็ recommend
เนี่ยอันละประมาณร้อยห้าสิบเนาะเดี๋ยวลองลองซื้อมากินดูจ้า
recommendation
นี่จ้าร้อนๆเลย ร้อนๆเลยร้อนๆเลย ห่อกระดาษมา เป็นแบบนี้ อืม มันยุ่นๆเหมือนขนมไข่ อืม แต่ว่าร้อนก็เลยอร่อย เดี๋ยวเราจะกินข้าวร้านนี้กัน ก็คืออยู่ในซอยนี้แหละเป็นร้านซุปเนื้อเนาะ น่าจะเหลืออยู่ร้านเดียว บางร้านก็ไม่ค่อยเปิดไปเดี๋ยวเข้าไปกินกัน นะจ้าอืมอันนี้จ้ะ ถ้ากินที่นี่
ไป แกไม่ได้แกลองดิ
ถ้ากินที่นี่ก็คือจะต้องเสียค่า
หกร้อย
บริการ คนละสามร้อยเยนก็คือประมาณเจ็ดสิบห้าบาท
ทำไมวะ กูถือกินก็ได้
อืมไม่รู้แล้วก็ให้สแกนอันนี้เพื่อสั่งอาหารอีกทีนึง
อันนี้
อันนี้มีเมนูภาษาอังกฤษให้นะเผื่อว่าเออเราก็จะได้ดูเมนูภาษาอังกฤษได้ เนาะ
Assortment of เจ็ด
ก็จะสั่งง่ายๆหน่อยแต่เมนูไม่ได้เยอะมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวกับเนื้อตุ๋นอะไรเงี้ยข้าวกับเป็นแบบชาบูชาบูประมาณนั้นเป็นเน้นเป็นเมนูเนื้อโกเบเนาะ อันนี้น้ำมะนาว homemade ของเขา เท่าไหร่วะห้าร้อยเหรอ อืม ชื่น น่าจะเป็นมะนาวผสมแบบโซดาอะไร สดชื่นมาก ซ่าสดชื่น ห้าร้อยเยนนะร้อยกว่าบาทเหมือนมีเศษๆเนื้ออยู่ข้างในด้วยเนาะ หอม อันนี้เป็น เนื้อโกเบสับเนาะนี่เมนูที่เราสั่งมาอันนี้พันห้าร้อยเยนจ้าแล้วก็อันนี้เป็นข้าวแกงกะหรี่เนื้อโกเบเนาะ กินกับไข่แบบนี้โอเคเดี๋ยวเราไปกินกันเลย อันนี้นี่กินเนื้อสับก่อน feeling แบบ หอม
ที่เอาไข่
อืม หวานหวานเค็มๆ อร่อย สไตล์แบบหมูผัดซอสอะ ร้านนี้คือเขาให้กินอะไรยังไงน้ำซุป
ไม่รู้
มันจะเทลงไปกับข้าวปะ เป็นครั้งแรกที่ได้ใช้ช้อน ปกติก็คือเขาให้ใช้แต่ตะเกียบ
เออน้ำซุปอร่อย
อันนี้เป็นเครื่องเคียงแบบ เป็นเหมือนแบบหัวไชโป๊เลยอะ เนี่ย อืม เหมือนจะเป็นหัวไชโป๊แบบมันทำมาจากหัวไชเท้าอะ หวานหวานเนาะโอเคเดี๋ยวชิมข้าวแกงกะหรี่ให้ นี่
ไม่มีชีสด้วยนะ
อันนี้ข้าวแกงกะหรี่จ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นไงบ้าง
อือหือ กะหรี่มาก <laughs> เค็มๆอ่ะ ก็คล้ายๆกับข้าวแกงกะหรี่ที่โคโค่ที่บ้านเรา
ไม่โคโค่
อืม แต่เนื้อมันจะข้นๆเนาะ ไม่ค่อยเผ็ด ถ้าเติมพริกแบบถ้าใครชอบกินเผ็ดอาจจะมีพริกมันก็จะช่วยให้โอเคขึ้นนะร้านนี้รวมๆก็พอได้นะที่ญี่ปุ่นแบบร้านอาหารเดาๆมากินข้างทางก็ไม่ได้แย่เนาะส่วนใหญ่ก็กินได้อยู่แล้วไม่ได้แบบอุ้ยเข้าไปแล้วไม่อร่อยเลยเนาะแต่ร้านนี้ก็โอเคผ่านถ้าใครมาชื่อว่าอะไรนะ
Yanaka
Yanaka Ginza ก็มากินร้านนี้ดูได้นะจ๊ะใช่เราไปกินกันก่อนจ้า อันนี้คือติดใจของทอดร้านป้า อันนี้เป็นชีส น่าจะเป็นแบบมันผสมชีสอะอืม อร่อยอยู่ อันนี้เท่าไหร่นะร้อยห้าสิบเยนอืม ประมาณนั้นครับประมาณสามสิบกว่าบาทใช้ได้อยู่นะ ใครมาตรงนี้ก็มาลองกินของทอดร้านป้าได้โคโรเกะจ้า เรากินกาแฟแก้วที่สองของวันนี้กันที่ร้านนี้เนาะ เป็นทางที่เราจะกลับไปขึ้นรถไฟฟ้าพอดีเนาะ ราคาไม่แพง สามร้อยแปดสิบ สามร้อยหกสิบเองเนาะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟร้านนี้กัน โอ้ มีเมล็ดขายด้วย Ice Coffee Regular อันนี้ได้กาแฟมาอีกแก้วของวันนี้ สามร้อยหกสิบ เยน ราคาก็ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดสิบแปดสิบบาทได้มั้งเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้รสชาติเข้มอยู่ไม่ได้เจือจางมากเนาะ กำลังดีเลยเนาะ ราคาก็ไม่แรงไป เรามาแวะที่ชินจูกุกันนิดนึงก่อนกลับ พอดีว่าว่าจะไปดูรองเท้า ชื่อว่าอะไรนะ ไฮคาว ออนคาว จะไปดูรองเท้าออนคาวที่ตึกอัลเพนกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจากนี้ก็จะกลับแล้วแหละ ก็จะไป ลงที่อาซากุสะ เพื่อจะไปขึ้นรถไฟ แล้วก็ไปที่สนามบินแล้วจ้า ไป เดี๋ยวพาไปแวะกันที่ชินจูกุอีกรอบหนึ่งเนาะ ไปกันเลย น้องแมวจ้าที่ชินจูกุ นี่จ้ะ ถึงแล้วจ้า แอลเพนโตเกียว จะมาแวะที่ตึกนี้กัน ถึงแล้ว อันนี้แบบชั้นหนึ่งเนาะ มันก็จะมีแบบว่า โอ้โห เยอะมาก อันนี้เป็นเสื้อบาส เดี๋ยวว่าจะซื้อไปฝากน้องที่บ้านหน่อยเนาะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็มีรองเท้า running ชั้นหนึ่งเนาะ เนี่ย อันนี้แปดชั้นใช่ปะ ก็จะมีตั้งแต่ข้างล่าง ปึ๊บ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  ไปถึงกอล์ฟแคมปิ้งอะไรก็มีไป เดี๋ยวเราไปดูของก่อน ต้องทำเวลานิดนึง นี่ไฮคาว ออน cloud นี่จ้ะ ที่หลายๆคนตามหา นี่ ราคาอยู่ที่หมื่นสามเนาะ แบบลดราลดภาษีไปแล้ว อันนี้ได้มาแล้วจ้า ออน cloud หนึ่งคู่ ลดราคา tax free เหลือประมาณ หมื่นสามพัน เยนจ้ะ เรียบร้อยจากตึก แอลเพนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของนิดนึงที่ไดโซะ เพราะว่าที่สถานีแถวบ้านแถวโรงแรมอ่ะมันไม่มี เราก็เลยต้องมาดูที่นี่ อีกนิดหน่อยเราก็เดี๋ยวจะกลับอาซากุสะแล้วจ้า นี่จ้า ตึกอิเซตัน ก็มีเป็นห้างที่ใครๆคุ้นเคยนี่จ้า โกยาร์ดไม่มี เราก็เลยมาโบติก้าแทน ได้ card holder ไปราคาประมาณหมื่นหนึ่งมั้ง ประมาณหกหมื่นกว่าเยน เพราะว่า tax free ลดราคาไป แกที่เนี่ยลดราคาเยอะมาก ก็คือเขาสมัครบัตร isetan ให้ใช่ปะ ลดห้านาที ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ tax fund tax refund ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่ถ้าใครจะมาดูก็ลองมาดูได้ที่ isetan สาขาชินจุกุ ชีวิตหวุดหวิดตลอดเวลาจ้า
กำลังแบบขึ้นรถไฟเอ็กเพรสไปที่สนามบินนาริตะ ก็คือเราต้องเช็คอินสองทุ่มยี่สิบห้าแต่รถไฟอ่ะจะถึงถ้าตามใน map อะนะจะถึงประมาณสองทุ่มยี่สิบเดี๋ยวเรามารอดูว่าจะทันไหม แต่ตอนนี้สวดมนต์ภาวนาว่าขอให้ทัน มันเหนื่อยเหลือเกินพี่จ๋าเหนื่อยมาก ไม่น่าไปซื้ออะไรเยอะเลย ช่วยภาวนาให้เราทันด้วยเถิดแกสุดท้ายก็มาทัน เกือบตาย Finally เราก็มาถึงที่กรุงเทพแล้วนะจ๊ะ ก็คือตอนนี้ประมาณตีสองเนาะ เดี๋ยวเราก็กำลังไปขึ้นแท็กซี่เพื่อกลับบ้าน โอเค ก็จบแล้วสำหรับทริปนี้ ถ้าทริปถัดไปเราไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะ แล้วก็ สุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนในประเทศหรือต่างประเทศ เดี๋ยวรอติดตามกัน บ๊ายบาย